นายสรพงศ์ ไพฑูรย์พงษ์รองปลัดกระทรวงคมนาคมในฐานะประธานกรรมการศูนย์วัคซีนกลางบางซื่อเปิดเผยว่าปัจจุบันศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อสถานที่ฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลได้รับการจัดสรรวัคซีนอย่างต่อเนื่องโดยจะฉีดวัคซีนเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนแบ่งเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปกลุ่มองค์กรและกลุ่มเสี่ยงอื่นๆกลุ่มละ ห้าพัน คนและตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนเป็นต้นมากระทรวงสาธารณสุขได้ปรับแนวทางการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่หนึ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปหรือเกิดก่อนตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยเปิดเป็นช่องทางเฉพาะไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าสามารถเข้ารับบริการวัคซีนรูปแบบออนไซต์ไปจนถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการโดยให้มาลงทะเบียนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อซึ่งบุตรหลานหรือคนใกล้ชิดสามารถนำผู้สูงอายุมาใช้บริการได้ที่ช่องทางประตูหนึ่งของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อพบว่าได้รับความสนใจมีผู้ขอรับบริการเป็นจำนวนมากจึงขอความร่วมมือจำกัดผู้ติดตามได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นสำหรับในวันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้เริ่มให้บริการเป็นวันแรกสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปีที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ผ่านเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้ง สี่ ค่าย ได้แก่ True Move ดี แท็ก เอ ไอ เอส และ กสทช ที่เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งจะให้บริการฉีดวัคซีนไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปีดังนั้นเพื่อลดความแออัดของสถานที่จึงขอให้จำกัดผู้ติดตามหนึ่งท่านเช่นกันเนื่องจากจะเป็นการใช้บริการร่วมกับทุกกลุ่มอายุที่ขอรับบริการผ่านเครือข่ายมือถือจึงขอให้แสดง เอส เอ็ม เอส หรือ คิว อาร์ Code รับบริการที่ประตู สอง สาม สี่ และมาตรงตามเวลาที่นัดหมายพร้อมขอให้ประชาชนกลุ่มดังกล่าวจองผ่านระบบเท่านั้นเพื่อลดความแออัดในการเข้ามารับบริการและในช่วงบ่ายของวันนี้จะมีการประเมินภาพรวมการให้บริการเพื่อให้สอดคล้องกับการทำงานของเจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการ นภศรแก้วคำรายงาน